ให้นอน10 นาที เดี๋ยวยายจะทำงานแล้วนะคาวา รู้ปะ ขอให้ได้เบียดเป็นไงล่ะ หลับเลยทีนี้ อย่ากรนนะ อย่ากรนโจสื่อนะ เดี๋ยวโพสต์นะ ได้รูปแล้วหลับเชียว อ่ะ โอเค ตื่นแล้วใช่ไหม ยายจะทำงานแล้วนะ ยายจะทำงานแล้วนะ